ครับมา อัปเดตปลาหมออีกครั้งหนึ่งครับผม หลังจากที่ ทิ้งช่วงมาระยะหนึ่งก็ ตอนนี้นะครับ ใกล้ได้เวลาที่จะ จับได้แล้วนะครับ ตัวก็น่าจะ ได้ขนาดตามที่ ต้องการแล้วครับผม ไม่แน่ใจว่า เห็นชัด พอเห็นตัวไหมครับผม ค่อนข้างลำบากครับถ้า ปลาหมอนะครับ ถ้าเราไม่ ไม่จับเขาขึ้นมา ก็จะมองไม่ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่นักว่าขนาดเท่าไหร่ ตามที่ผมสังเกตก็น่าจะ น่าจะได้แล้วนะครับผมประมาณสักใกล้ปีใหม่นะ ประมาณใกล้ปีใหม่ เอ่อเมื่อถึงวันที่ยี่สิบสองก็คือจะครบสี่เดือน ผมกะว่าจะ จับก็ประมาณสัก เปิดบ่อนะ ประมาณสัก ใกล้ๆปีใหม่ครับ ท่านใดสนใจก็แวะเวียนมาได้ครับ อันนี้ก็มีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยตัว บวกลบคูณหารจากที่อาจจะมีสูญเสียไปบ้างนะครับ อาจจะตายบ้างแล้วก็ มีนก มากินบ้างสัตว์อื่นบ้างนะครับผม ก็คงจะเหลือ ไม่ครบ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวแต่ก็ ใกล้เคียงนะครับ นะ ก็ประมาณใกล้ปีใหม่ก็จะ มาบอกครั้งหนึ่งครับผม ว่าผมจะ จับวันไหนหรือเปิดบ่อวันไหนนะครับ สำหรับ พ่อค้าแม่ค้าท่านใดอยากจะ นำไป จำหน่ายนะครับอยากรับไปจำหน่ายนะครับเอาไปปิ้งย่าง ขายข้างทางหรือ ร้าน รวงต่างๆนะครับร้านอาหารร้านส้มตำ นะครับถ้าอยากจะ ซื้อไป เพื่อทำกำไรก็เชิญได้ครับผมติดต่อได้นะครับ ใต้คลิปนะครับผมนะติดต่อได้เดี๋ยวผม ฝากเบอร์ผมไว้นะครับผมจะโทรกลับครับนะ นี่ก็จะ มาถ่ายทำให้ท่าน ผู้ชมฟังเอ่อ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวยังไงแล้วใกล้ปีใหม่ผมจะ มา บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเปิดบ่อวันไหนครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ